โอ้ตาสุดท้าย โอ้โห ไม่มีถัง Nos ครับ ไม่ได้ไปต่อ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจกกลับกันมาอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ยังคอนเซปต์เดิมนะ โดยมีงบมาเล่นโชว์เพื่อนๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ ส่วนนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรนี่ก็นี่พวกแบบสายซิ่งเลยสายซิ่งเลยนี่ สตรีทเรเซอร์ นี่รถรถรถ เฮ้ยนี่มีรถด้วย โอ้โหเป็นไง อ๋อจะแข่งกันแข่งกันเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูกฎระเบียบของเกมนะครับ โอ้นี่มีผู้ชายผู้ชายนะ ใส่ ผ้าคลุมหัวหน่อย จ่ายเยอะสุดรองลงมาก็หนุ่มหล่อๆผู้หญิง นี่ตามนี้นะครับ โอ้สัญลักษณ์วินเหมือนยิง Nos เลย นี่ free spin นะนะครับ ตัวนี้สามสามสัญลักษณ์เข้า free spin นะ อืมก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเดิมพันต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งบาทจนถึงเดิมพันสูงสุดถึง สามพัน บาทต่อการกดหนึ่งครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าโอเคนะครับ อย่ารีรอเนี่ยออกเกมนี้ไม่มีซื้อ future ด้วยนะเพื่อนนะดวงล้วนๆนะ ไปเริ่มเลยดีกว่า อือเอา เอาเอาเลยนะเอานะเอานะเข้าเลยก็ได้นะไม่ว่านะ โอ้โหยังไงล่ะครับ อุ้ยเอาอ๋อแต่เกมนี้ไม่มี มันเชื่อมติดแล้วก็ไม่มีร่วงลงมาอีกนะครับ ไปต่อไปต่อ เอายังไงครับ free spin ไหมเอานะอุ้ยเลย โอ้โหเลยอะเมื่อกี้เพื่อนเห็นป่ะ เอา โอ้โห เอาไม่มีเชื่อมติดกัน อุ้ยดูดิ ล่วงมาเลยสามอันติดติดกันเลยโถ โอ้โหดูเลย เอาลูกสูบลูกสูบวิ่งนะครับ ทีแรกผมนึกว่าถังน้อนอเป็นลูกสูบลูกสูบนะเพื่อน โอ้โหดูดิมาสองอันอย่างนี้อีกอะ เอายังดีครับไปต่อ อุ้ย อืม มาสามอันเลยผมไม่ว่าหรอก โอ้โห เอา มา โอ้โห ไอ้ยาไงกันล่ะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูดิครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วมันไม่ค่อยติดกันอีกแล้วเพื่อนๆดูดิ อุ้ยเอาอย่างดีครับลูกสูบวิ่งแล้ว โอ้โห ชอบเว้นว่างกันตลอด อุ้ย นึกว่าได้ โอ้โห ลูกสูบวิ่งนะ เอาไป ไปต่อครับ โอ้โห แถวที่สองไม่เชื่อมติดกันเว้นว่างอีกอะ อยากเห็นหน้า free spin นะเป็นยังไง อยากลอง อยากเข้าดูอยากเห็นเหมือนกันนะเพื่อน โอ้โห เอา โอ้โหดูดิมันลงอันสุดท้ายอีกอะ โอ้โห เอายังไงครับยังไง free spin ไหมโอ้โหเลยอีกแล้วเลยอีกแล้วเพื่อนๆดูดิ อือหือซีดเลย อืมทำซีดอีกอะ โอ้โห มายากกันฮะ free spin เนี่ย โอ้โห ดูเลยเพื่อนๆ อือ อุ้ยสองอันอีกแล้วทำไมไม่มาสามอันแถวหน้าเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ อือหือเหมือนแกล้งเราไปเนี่ย โอ้โหมาอันเดียวแก อืม โอ้โหมายากแฮะมายากแฮะ free spin เนี่ย โอ้โห อยากเห็นนะเนี่ยโอ้โหแถวกลางผู้หญิงห้าวๆไม่ได้ เอายังไงครับยังไงยังไงต้องมาแล้วชั่วโมงนี้โอ้ยอย่าเลยสิโอ้เลยอีกแล้วเพื่อน โอ้โห เลยอีกแล้วเลยตลอดเลย เฮ้ยเอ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 ้ยนึกว่า โอ้โหนึกว่าใช่ โอ้โหยังไงกันล่ะครับเนี่ย ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะ เข้าหน่อยสิครับอยากเห็นเหมือนกันนะว่าเป็นยังไง free spin โอ้โห เงียบเลยเพื่อนเพื่อนดูดิ โอ้โหลูกสูบลูกสูบวิ่ง อือหือ โอ้โหผมนี่ไม่มีวี่แววเลยนะ ดูสิครับ ยังไงกันล่ะเนี่ย โอ้โห ล่วงมาสามอันเลย ล่วงสามอันแรกเลยครับ free spin อึ๊บ ดูสิแหมล่วงอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้เลยครับเพื่อนๆอุ้ย อุ้ย ตกใจเลย โอ้โห โอ้โหยังไงล่ะกันเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหกสิบบาท อุ้ยวินแถวยาวเลยอ่ะ อือ เอ้ายังไงโอ้โหนึกว่าใช่ อือ เอ้ายังไงครับต้องมาแล้วต้องมาแล้ว free spin อึ๊บอึ๊บมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห มาจนได้ เอาเอาเอารถคันแรกนะครับแปด free spin นะ ไป คุณชนะแปด free spin นะกดตรงไหนก็ได้เอากดเลยกดเลขเลขแปดเผื่อเฮงไป เอาเอา อุ้ย คืออะไรอ่ะ ตาที่หนึ่ง โอ้โห ตาที่สอง อุ้ยมีโอ้ยมีถัง Nos มีถัง Nos ด้วยตาที่สาม โอ้แต่ไม่มีอะไรเลยตาที่สี่ อุ้ย ยังไงล่ะครับตาที่ห้า โอ้โห ตาที่หก เฮ้ย ถัง Nos จะได้ป่ะครับตาที่เจ็ด โอ้ตาสุดท้าย โอ้โห ไม่มีถัง Nos ครับไม่ได้ไปต่อเพื่อน โอ้โห มันก็ ยากระดับหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ก็ว่าได้เข้าโซนเพื่อนแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองมาเล่นดูก็ได้นะมันก็สนุกเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ แต่ผมว่าผมมองแล้วอาจจะยากไปหน่อยเกมนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือเพื่อนคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็ลองแอดไลน์มาคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก สวัสดีครับ